อร่อยไหมอืมคุณย่าให้มานะ
ใจ
อืมอืมหือสุดยอดเลย สุดยอดเลย ขอบคุณคุณย่าหรือยัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหสองชิ้นเลยเหรอลูก ส้มโอใครให้มาคะ คุณย่า ขอบคุณคุณย่ายัง
จะกินแย้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณแล้วเมื่อเช้า นี่จำได้ด้วยเหรอคะ อืมทำไมเราเก่งจังเลยอ่ะ